Run.
ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ตอนในห้วยราชครับมือนี้ มือนี้พาพี่น้องมายางเหรียญทุ่งนาครับโมเมนต์หรอกครับมาหน้าว่าได้มายางเหรียญมาธุระครับผม มาเบิ่งหมองสิเผาทาน หมองสิเผาทานอยู่หน้าครับผมแต่ว่า ผม รู้สึกว่า เอ่อ สงสัยครับผมผมมีข้อสงสัยครับผม พระเจ้าปล่อยง่วงมาหน้าครับผมมามาทงไทยทงหน้าอย่าปล่อยมาเลี้ยงครับ แต่ข้าเจ้าบ่มานั่มครับผม มา แม่ ว้าวมาแม่พี่น้อง พี่น้องมาแม่แล้ว มาแม่แล้วพี่น้องแม่มันห่วง ไม่ได้นะครับผม เออแม่มันห่วงครับผมจิเลนก็ออกครับผม เออนั่นมันตอนเงาแล้วครับ เออ เหมือนแนวแล้วครับผมขอดไหมครับผมมันห่วงขนาด นี่เบิ้งขนาดมันเบิ้งผมนี่ สงสัยเพิ่งขวดครับผมพี่น้องเพิ่งขวด คักเลยนี่มันห่วงขนาดเลยครับเพิ่งขวดแท้ ผมเบิ้ง ตัวนี้น้อยซะล่ะ เพิ่งขวดครับผม สะดือมันยังอันนั้นอยู่ น้องเฮ็ดจังไหน <laughs> สะดือมันยังแบบ เออ เอาแม่มันห่วงขนาดครับผม ลกมันออกไปวะ <laughs> พี่น้อง <laughs> เอ้ยห่วงนะครับห่วง ห่วงลูกขนาดครับผมเอา เอาละเฮ็ดจังไดบาดนี่ เฮ้ยหาวิธีเบิ่งครับผมว่าสิมีโลกมันบ่ เออจะว่าก็จะมาไปวะ บ่มีครับเขาเจ้ามักปล่อยมาตรงให้ตรงหน้าพี่น้อง ผมเบิ่งแตะโดนแล้วมันบ่ไปใส่เที่ยนี่ เออ ประคองลูกมันให้มันย่างได้นี่ให้แข็งแรงก่อนจังสิไปนี่เอาล้มล้ม เอออย่าล้มเด้อมึงบอกน้อยๆอย่าล้มเด้อ ผมพาลูกมันหนีผมครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> เออ ไอ้มันกินลกมันเบิดและบ่หพี่น้องครับผม ผมย่านเจ้าของกระเจ้าไม่เห็นครับ ผมพาลูกมันหนีผม <laughs> พี่น้องไปแล้วครับ สัญชาตญาณของของ ของสัตว์ครับผม มันลูกแข็งแรงแล้วหันเมียงมาพอมันก็จิหนีจริงๆแหละพี่น้อง พาลูกนี้ให้ปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าเฮาบ่มันเจ้าของครับ ครับเป็นเจ้าของเพิ่นอาจจะบ่ เท่าใดครับไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว เออลกเพิ่นสิถิ่มไว้แถวใดเนาะหรือว่ากินเบิดพี่น้อง โมแน่นะครับเพราะว่าก็จะว่าลกมันเนี่ยมันกินนะครับ มันอยู่แถวนี้ครับผมก็จะย่างไปเบิ่งดี เออหนีนะครับป้าหนีไปเรื่อยเฉยเลยครับผม ลูกมันจนแลนแข็งเนาะสงสัยมันขอดจะโดนแล้วนี่ ขอดหลายชั่วโมงแล้วครับผมพี่น้อง
Run.
มีคนครับผมมีคนพี่น้อง มีคนครับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งครับผม ออกมาไหม นะ หญ้าเต็มเลยครับผม เออโอ้ อยู่บ่ได้ครับผมพี่น้องไป ไปพี่น้องไปอยู่บ่ได้แล้วครับผม ไอ้ของดีนะครับโอ้ยหญ้าครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผมจะวางฉันนังสีนะครับเด้อ บ่ได้ลักครับผมบ่ได้ลัก <laughs> บ่ได้ลัก เหตุบังเอิญครับผม แต่คนบ่อยู่นะครับผมอุ้ยผู้ใดอยู่เลย กันเอาไว้นะเดี๋ยวหมาจะมากินครับผมพี่น้องเสียดายครับ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งให้พี่น้องเลยเบิ้งอีกครับผมนี่ อืม เบิ้งครับ หงายเต็มอยู่เลยครับ <laughs> ผมฝากครับผมญาติเจ้าของกันมา เออ ไปไปพี่น้องอยู่บ่ได้แล้วครับผม นี่ ไปอยู่บ่ได้ครับผมมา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  กลับบ้านครับผมกลับบ้านพี่น้อง พี่น้องครับผม ไปกลับบ้านครับผม ไปเลยครับผมพี่น้อง ตามมาครับผมที่ตามว่าจะได้เห็นยังกินครับผม คลิปนี้มันคลิปรักนะครับ อ่าเขาเอิ้นว่าบังเอิญครับผม <laughs> บังเอิญฟุก <laughs> ติดตามครับผม เอาไม่ครับเขาครับ ผมคิดว่าจะเฮ็ดยังกินดีครับผม อืม เลยคิดได้ครับ นี่ครับผม ตะไม้ห้วยราชมื้อนี้มีเมนูไหมครับ ธรรมดาที่ลวกที่ ว่าที่ต้มที่อ้อมครับผม แต่มื้อนี้บ่แม่นครับ เคยเห็นแต่ไก่ไต่น้ำครับผม มื้อนี้แหละครับผม น้องงัวไต่น้ำครับ จัดไปครับ เอาลงหม้อแล้วข้างล่างก็จะมีไอ้ใบตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ น้องงัวไต่น้ำใส่หม้อหนึ่งครับผม แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวพี่น้องติดตามครับปิดตาแซ่บหรือบ่แซ่บหรือว่าจังใด ติดตามครับผม จัดไป เปิดแก๊สครับ บ่ได้ใส่น้ำครับพี่น้องให้มันใส่น้ำสิบ่เร่งไฟแห้งครับ เบาลงครับผมนี่เบาลงอีกครับ เดี๋ยวจะใหม่หม้อครับผม ธรรมดา อ่อนๆครับผม เดี๋ยวก็เสียวไอ้ นี่มาปิดครับแล้วก็เติมด้วยน้ำครับผม นี่ โยดเลือดเข้าใจเลย ป้าบ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ครับ แต่ว่าปากหมอไม่ค่อยเสมอปานใดเดี๋ยวเอียงเอาครับผม นี่เอาน้ำมาใส่เดี๋ยวให้มันหนักลงเอาครับผม เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไม่กินตะไคร้แล้วครับผมหอมตะไคร้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ ใส่ครับ ว้ามันจะหล่นครับผมพี่น้อง ล้างยากขนาดเลยครับมีแต่ขี้ดินโอ้ย เฟี้ยงกับหญ้าแห้งครับผมโอ้เศร้าเศร้ามีแต่ หญ้าแห้งกับเฟื่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม ไอ้หนึ่งว่าเท่าไหร่ละครับน้องงัวเนี่ยผมว่าผมมามักออมมักนะผมมักให้มันแบบ แห้งๆครับผมแบบ คล้ายๆต้มแห้งแล้วมันต้มครับ ผมมามักให้มีน้ำปานใด ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม ติดตามครับ น้ำจิ้มซีฟาดบ่เอา บ่ฟาดครับผมนี่ หรือเฮ็ดพร้อมก็ได้ครับน้ำจิ้มซีฟาดพร้อมเฮ็ดจอมจิ้มสองอันครับ ติดตามครับผม ปล่อยโอไปก่อนครับ มาเบิ่งครับผมพี่น้อง มาเบิ่งว่าสูตรนี้เป็นยังไงครับ ผมทดลองนะครับไม่เคยจักเทียครับผม เดี๋ยวยกออก โอ้ห่อนตัวนี้ น้องเดี๋ยวผมยกก่อนครับ ฮอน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  กันบ่เป็นท่าครับเปลี่ยนแล้วครับผม เพราะว่าผมไม่อยากกินโอ้ยผมไม่อยากกินมีน้ำอีหลีครับมีน้ำอีหลีครับผมเอา เพราะว่า อ่ามันเฮาบ่ได้ใส่น้ำนะครับแต่ว่า น้ำอยู่ในอัน อยู่ในที่ว่าหนองหนองหนองงัวเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วครับผม เต็มหม้อเลยครับ งานเข่า เดี๋ยวได้เปลี่ยนแผนแล้วครับผมผมสิบ่กินแบบน้ำครับ เปลี่ยนแผนทันทีเลยครับไป บ่ได้ เอายกออกก่อนครับ ติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนแนวไหนครับ พี่น้องครับผมเปลี่ยนแผนเป็นหนึ่งครับผม น้ำยังสิบ่มีน้ำขังครับแต่ว่าต้มก้อนก็ดีครับมันสิสุกไว <laughs> ผมว่า มันเป็นน้ำครับต้มสุกไว้แล้วก็มาใส่นิดหนึ่งในหนึ่งใส่ผัก ดับกลิ่นครับผม บักหลายเลยครับผม ผักกะเพรา ไปตูไทยนั่นแหละครับแล้วก็กะเพราใหญ่บ้านผมเขาจะเอื้อนอีหยังบุญนี่ครับ ยี่หร่าผมประจักนี่ครับผมนี่มันไข่ กินนี่ไข่กะเพราเลยครับเผ็ดแห้งกว่ากะเพราอีกครับผมนี่เดี๋ยวเจียวมาใส่ครับผมแล้วก็เจียว ไอ้นั่นมัดว่างนี่เลยครับปิดฝาคือเก่าติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากเขาต้องเปลี่ยนแผนครับ นี่ครับผม เปลี่ยนแผนจาก อบแต่น้ำบ่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันไหลเต็มเลยครับผมก็เลย เปลี่ยนแผนมาเฮ็ดแบบใหม่ครับนี่ เอา ใส่หนึ่งครับหม้อหนึ่งแล้วก็เอาใส่หวดครับผม เดี๋ยว ใบกะเพราอยู่ข้างล่างเลยครับ ให้มันมีกลิ่นหอมพี่น้องมา ครับผมพี่น้อง ในเวลาเห็ดน้ำจิ้ม น้ำพริกมันนั่นเองครับผม อืม มา นี่ครับ น้ำจิ้มเพิ่นกา เอานี่คือกระเทียมโทน ใส่กระเทียม พร้อม กระเทียมนี่อันนี้คล้ายกระเทียมโทนพี่น้อง พวกหมูโทนกินนี่เราหรอกผมไม่สนหรอกครับ อืม ครับผม หอมครับผมเขาจะว่ากินดิบเป็นยาครับผม กินสุกอ่าบ่ค่อยเป็นยาครับถ้าอยากให้เป็นยาที่ดีต้องกินสุกครับโอ้ยกินดิบครับผม กินยากแค่ยากนะครับคือผมนี่กินยากแค่ นี่ครับผม ภาพ ตำพริกบัดนี้พี่น้องครับตำพริก แรงนะครับ ใส่กระเทียมต่อเลย ผงแสบครับผมใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยบ่ใส่บ่แสบ ผมอยากแสบหลายก็ใส่ได้หลายครับ นี่ครับผม น้ำจิ้มนี่ใส่ซีฟ้าบ่ได้ครับ เพราะว่า ต้องใส่แบบเออ น้ำจิ้มแบบนี้เลยครับ เปรี้ยวเข้มครับผม ใส่น้ำปลาใส่อีกก่อนครับผม ว่าต้องซิมครับ ว่าต้องซิมนะครับฝีมือดีครับผม ไปครับ อีกหน่อยก็ได้ <laughs> โอเคครับผมพี่น้อง ปาดตึ๊ด ไว้ก่อนครับยังว่ากัน ตักครับผม ตักใส่ถ้วยนี้ก็ได้นี่ บาบ <laughs> หลุดมือจังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเพื่อนจิตสวนน้ำหนายอยู่ครับเพราะว่าเขาเจ้ามันใส่นี่ครับผม <laughs> มันใส่นี่เลย <laughs> ที่ผมมันใส่ได้พี่น้องว่าเปิดเบิ้งอันนี้ภาพผมสุกแล้วโอ้ นี่พามพามพาม ครับผมนี่ มองเห็นบ่ครับครับว่ามันมืดครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะจัดลงออกไปใส่ถ้วยครับผมติดตามครับเขาจะซิมกันครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ หน้าตาครับ เมื่อเอาครับผม น้องงัวครับผม อ่า หาพักไม่ได้ครับผักอีคุณเลิศครับผม นี่ กระเทียมครับน้ำจิ้มไม่ต้องเฮ็ดยากครับผม น้ำจิ้มเอารสเปรี้ยวหวานเท่านี้แหละโอ๊ตบ่แมนเปรี้ยวเข้มเท่านี้แหละครับแซ่บๆมาพี่น้อง ซิมครับผมโอ้ซิมไปแล้วแหละ คำใหญ่ๆเลยครับผมนี่ คำใหญ่ๆครับ เอาเรากินให้มันแซ่บ ห่อเลยครับผม สับผู้นี่เราห่อครับ ใส่กระเทียมน้ำบ่ หรือหมอซอนมาน้ำบาด ใส่แตะมือแล้วครับผม กินให้พี่น้องเบิ่งครับ อืม มีแนวหนึ่งสิบอกพี่น้อง อย่าไปบอกข้าเจ้าเด้อ <laughs> ผู้ใดห้ามไปบอกข้าเจ้าเด้อครับ แซ่บครับผมน้ำจิ้มกับเปรี้ยว เปรี้ยวเข้มเท่านี้แหละครับเผ็ดพร้อม มันเห็นมันถึงใจเลยครับผม อืม ผัก อืม ตัดข้าว ใส่บะข้าวเพราะว่า ตำต้มไปเที่ยนึง แล้วก็ หนึ่งอีกหนึ่งใส่ผักกะเพราครับผม ผักกะเพราห้องกลเลย โอ้รสชาติ น้ำพริก แบบถึงใจขนาดครับเผ็ดครับผม เรียกว่าโยกพริกนี่มากินกับครับ เผ็ดแล้ว ตำนี้กับเผ็ดแล้วครับ นางยุ่นมากวนอย่าเพิ่งมากวนนางยุ่น คนกินยิ้มก่อน มักไข่ตานี่แซ่บครับผม นี่ อืม สมแล้วครับนั่นเนี่ย มีน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งครับ ต้องเฮ็ดน้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มลาบครับผม ขมๆอ่ะ นี่บ่มีครับผมนะ น้ำจิ้มไม่เลี้ยงมือ เอิ่นบ่พอนะครับเอิ่นกันไม่นะครับจะสองตัวมาฟังกันเลย อืม หิวอ่ะ จ้าบ่จ้าเบิ่งเอาพี่น้อง ยายายุ่นนี่มาเลยครับ ยายุ่นบ่พอครับผม เอิ่นบักดิกมานั่งอีกแน่แน่แน่เก่งเด้อเขา เอ้ยงานเขา ยุงยังบ่เท่าใดเนาะยุงยังเนาะยุงยังบ่หิวแต่ว่านั่นดีกนางยุ่นนี่โอ้ยเด็กน้อยก็ขึ้นมากินน้ำข้นดอก พี่น้องครับผม บ่ได้แล้วครับลูกน้องมากวนแล้วครับ มื้อนี้ <laughs> พักไปก่อนครับ ยุงยังบ่เท่าใดเลยพุ่น เอาบ่ได้ตัดมาเนี่ยเนี่ย คำจุดท้ายนะครับผม บ่ได้แล้วพี่น้องแซ่บอยู่ครับแต่ว่าลูกน้องมากวนแล้วครับผม นี่ผมขอกินคำจุดท้ายยังไงครับผมนี่คำนี้เลยครับ ก็ได้ครับผม ว่าลูกน้องมากวนแล้ว ติดตามครับผม อ่า ในห้วยราชศิวะศรีแก้ว คลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้อยู่บ่ได้ครับ คุณน้องมากวนครับผม ติดตามครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผม บ่ได้ครับไปแล้วครับผม